คริสต์มาส อันนี้เป็นวันคริสต์มาส
อืม เฮ้
คริสต์มาสอีฟนะ
อืม
อันนี้ก็จะทำเป็นกับข้าวกินอยู่ที่บ้าน นี่ โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ เห็นไหม อืม เดี๋ยวชิมก่อน
เฮ้
ใส่ดอกกะหล่ำ มันบรอกโคลี อันนี้ใส่เนยลงไป เนยที่ปรุงเอาไว้แล้วนะคะ อื้อหือ ว้าว น่ากินไหม น่ากินมากๆเลย นี่ เป็นอาหารทั้งหมดของวันนี้
For all. Schweinebraten.
สีม่วงม่วงคืออะไรอ่ะ
ค่ะ สีม่วงคือกะหล่ำปีสีม่วงอ่ะ แล้วก็มาทำเป็นอาหาร น่ากินไหม
เอาเอากันสิ
เออ เอาลองชิมดูก่อน
Okay, Niki. นั่งนั่งนั่งเฮีย
อร่อย
นั่งเฮีย
เกิดมึงไหมอ่ะ
หอมเหรอเออพี่เกียวกินแล้วหอม
น่ากินไหม
ป้าเปียวอันนี้น่ากินอ่ะหอมด้วย
โอเคครับ
เอาตัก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 
อืม
หอม
ชิมชิม
อืม นุ้ยชอบ
โอเค
อืม
นิกกี้ชอบไหม
โอเคนิ
ไม่ได้ชอบบรอกโคลี
อ่าฮะโอเคนิกกี้ชอบ Brokkoli big one and Blumenkohl and more here put มันฝรั่ง
ว้าว ไม่
อืมแม่ so
ว้าย
make here.
ค่ะ
Same here.
ป๊าป๊านิกกี้ชอบเฮียด้วย
Aha.
อาตักให้นิกกี้ก่อนเลย
คิดว่าหนูหนูเอา
Okay.
ฮะ
หนูเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมคะ
เฮ้ยเปลี่ยนใจแล้ว
Good.
อ้าวนี่ไงหมอน้ำซิม
Mm.